เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้ให้ถ่ายรูปมาหม่ำก่อน
มามา
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อ่ะมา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  อ้าม มาครับ ลียาขา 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 ลียา เดี๋ยวแม่ให้มาหม่ำเดี๋ยวสิ อ่ะ
กินอะไร
อะไรนะครับ
กินอะไร
รักแม่ไหมครับ
ทำไมครับ
รักพ่อไหมครับ
รักพ่อครับ
รักลียาไหม
เลียเลีย
รักพี่ปอไหมครับ
รักพี่บัวครับ
รักคุณตาไหม
รักคุณตาครับ
รักคุณยายไหม
รักคุณยายครับ
รักป้าปิ่มไหม
รักพี่ปิงครับ
รักพี่นุ๊กไหม
รักพี่มุงครับ
โอ้เอาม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 า เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะลียาค่ะ ลียาทำไงก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน สวัสดีค่ะก่อนลียาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ อ่ะ เอาอยู่นี่ลียาลูก